ปลากดกินเขียดครับ กัดแล้วครับผมกัดแล้วกัดแล้ววิ่งแล้วครับผมเม็ดฟูเป็นฟองครับผม สายวิ่งแล้ววิ่งแล้วดูสายวิ่งครับ สายวิ่งแล้ว ตึงระวัดเลยนะครับผม คายเหรอ ไม่คายครับผม ไม่คาย ปลาอยู่ครับ ปลาอยู่ครับแต่ว่าเข้าผัก เฮ้ยปลากดกัดครับผม เพราะปลาอะไรมันแปลกๆครับ โอ้โหได้ปลากดเฉยเลยครับผม ปลากดกินเขียดครับ ตัวมันเริ่มเลย ดู ได้ปลาแปลก เขียด มันกินเขียด นะครับผม สายใช้ได้นะผมสวยๆเลยครับ ปลากด โอ้โหไซส์ใช้ได้อยู่ครับผมไซส์ใหญ่